สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องKaLaLandนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดต ต้นนี้ให้ดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับจน โตขนาดนี้นะครับ หลังจากที่ต้นมันขาดนะครับแล้วมันเหลือแต่หัวผมก็เอาลงกระถางรูปช้างไว้นะครับ รู้สึกว่าต้นมันจะยาวไปหน่อยนะครับไม่ค่อยสวยนะครับถ้าต้นเตี้ยๆกว่านี้น่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีทำให้มันเตี้ยๆเล็กๆดูนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ต้นยาวขนาดนี้นะครับแล้วก็น่าจะยาวนะมันน่าจะยาวสุดแล้วนะครับเพราะว่าใบมันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ไอ้หัวนี้เพิ่งไปขุดมานะครับมันมีต้นติดอยู่ผมก็เลยยังไม่เอาออกนะครับพวกนี้เพิ่งไปขุดมานะครับ ประมาณ 3-4 กระถางนะครับที่ปลูกเอาไว้นะครับยังไม่ได้เอาต้นเดิมออกเนี่ยเห็นไหมครับ ต้นเดิมที่ขุดมานะครับต้นมันไม่ขาดผมก็เลยปล่อยเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ต้นพวกนี้มันชอบที่แห้งๆนะครับอย่าไปไว้ที่ชื้นมากนะครับเดี๋ยวหัวมันเน่านะครับ ปล่อยเครือที่ติดหัวมาปล่อยเอาไว้นะครับเผื่อเมล็ดมันจะออกมานะครับจะได้เก็บทำพันธุ์ต่อเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ